สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะว่าเวลานั่งสมาธิแล้วลมหายใจค่อยๆแผ่วลง จนเหมือนกับจะหมดลมหายใจ เราควรที่จะต้องทำเช่นไรต่อไปดี เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่าเราอย่าไปกลัว ปล่อยมันไปเลย ปล่อยร่างกายไปเลย อย่าไปพะวงร่างกายว่าร่างกายมันจะเป็นอย่างไร เพราะตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ มันก็ยังมีลมหายใจนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเวลาที่มันจะเข้าสู่ความสงบ ลมหายใจมันจะน้อยลง มันจะละเอียดขึ้น ดังนั้นเราเราปรงใจไว้เลยว่าอย่าไปกลัว เกิดอะไรขึ้นก็ตามนั้น เราตามรู้ความจริงอย่างเดียว ตามดูรู้ความจริง ส- สติ อย่าตกสติอย่าไปพะวงวิตกกังวล หรือปรุงแต่งใดๆ ถ้าปรุงแต่งไปแล้วกังวลไปแล้ว ก็กำหนดรู้ดูอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันตามความเป็นจริงว่ากังวลหนอ ปรุงแต่งหนอ คิดหนอ สงสัยหนอ ก็เอาตามจริงไปเลย เพื่อต่อยอดกรรมฐาน สติเรารู้ความจริงอย่างเดียว อย่าไปพะวงกับอะไรใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าเกิดภาวะแบบนี้ ครั้งต่อไปเราต้องตั้งสติให้ดีๆ และปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติของมัน อย่าไปกังวล ให้ ให้ความสงบนั้นนำพา นำพาเราสู่สภาวะใดๆก็ตาม ให้มันเกิดตามธรรมชาติของมันไปเลย เราจึงจะพบกับบทเรียนใหม่ที่มันละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไป จึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ